โดน
ปุ๊บ <laughs> เฮ้ยระวังนะลูก
หนึ่งสอง แต่ตรงนั้นมันมีขี้หมา
ฮะ ตรงไหนลูก อย่าไปใกล้นะอย่าไปใกล้นะ
ขี้หมาตรงเนี้ย ไอเหยียบขี้หมาเจ๊
อุ๊ย
น้อง
อุ๊ย นู่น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 ไปเล่นตรงนู้นนะลูก อือฮึ จ๊ะเอ๋ <laughs>
ไปกิ้งคอหักตายแน่
ระวังนะ
อ้าวพี่ไม่ดี พี่ไม่ดี
เด็กๆพากันเล่นกัน
ก็ไปเยี่ยมน้อง
เล่นก็อยากจะเล่นกับเขา
เยี่ยมเพื่อนน้อง
นิ้วเห็น เห็นตั้งนานแล้วนะพี่พี่ คัตเตอร์
อยู่
เห็นตั้งนานแล้วนะเดินมานี่
เราจะทำให้ตกภูเขาตายแม่งเลย
จะทำให้ตาย
ระวังนะ
อ้าวเหี้ย
น้องกูน่าจะตายก่อนนะมา
อืม
ใช่น้อง
อุ๊ยอุ๊ย
ว้าว
ว้าว
ไหลตรงนี้
อ่ะระวังครับระวังครับ ระวังครับ
ระวังน้อง
เอ้ ย
ดูมึง มึงกระโดดสูงมาก
อ้าว โอ้ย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  มาเล่นตรงนี้ลูกมาเล่นตรงนี้ โอ้ยโอ้ย โอ้ย
เราขึ้นไป
ไอ้เหี้ย
ว้าย ไว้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 
ถอยหลัง
เฮ้ยเหี้ยดู
ดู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 ทำ
ดูน้องกูดิ มันมาแล้วเหี้ย
อืมระวังลูกระวังระวังนะคะระวังนะครับ
อีหี อีเหี้ย
ตกเรือแน่จะเสีย
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
กู หนีหนีหนีกำลังไป
หนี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  หนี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 
อื ม มันก็อยากจะเล่นกับเขาเฮ้ยระวังนะครับระวังตกลูก
เหี้ยล้ม
อ้า <laughs> ฮะ
เอาย่า บ๊ายบาย